มากินข้าวนำกันครับสำหรับมื้อนี้ได้เป็นเมนูตำป่นเห็ดฟางนะครับพี่น้องโอ้ยนะครับกินกับผักหลายๆอย่างนะครับแซ่บๆเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องบ้านนี้มากินข้าวนำกันครับ ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่านะครับเนาะมาครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันนะครับมาพ้อกันผมได้เมนูแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับนี่พี่น้องนะครับเห็ดฟางนะครับเห็ดฟางมาเนี่ยโอ้ยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาตำนะครับพี่น้องตำกินกับผักหลายๆอย่างเลยพี่น้องเมืองไหนพุ่นนะผักนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับเนาะเห็ดฟางนี่ครับพี่น้องผมเอามาเสียบไม้นะครับแล้วก็เอามาย่างนะครับย่างทานแน่นี่ครับพี่น้องนะครับเห็ดฟางแบบเวลาเราเอามาย่างแล้วมันจะหอมนะครับพี่น้องนะครับพอย่างสุกแล้วบานห้านี่เราก็สิมาตำป่นนะครับเนาะพี่น้องหลังจากย่างแล้วก็สิได้เป็นจังซี่ นะครับนี่ครับเป็นจังซี่แนวนี่แหละปะไปเริ่มลงมือตำกันเลยครับพี่น้อง อ้าวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องนี่ครับผมใส่พริกลงไปครับ นี่ครับนี่เป็นกระเทียมครับ หอมแดงครับพี่น้องนะครับ ใส่ลงไป ตำครับพี่น้องมาเนี่ย เอาเอาซับนี่เนาะครับพี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเห็ดลงครับ โอ้นะครับหลายเติบนะครับ นี่หลุดลงไปเลยครับ ตำต่อครับ มาครับพี่น้องมาเนี่ยมาเริ่มปรุงกันครับผมใส่ปลาแดกลงไปครับพี่น้องนะครับปลาร้าบานเฮ้านี่แหละครับ ผงชูรสครับพี่น้องนะครับใส่ลงไป แล้วก็มีนี่ครับพี่น้องบักกอกสุกนะครับพี่น้องใส่บักกอกสุกลงไปครับเฮาจังบ่ต้องใส่บักนาวนะครับเนาะ ยั่วครับพี่น้องนะครับยั่วค่อยๆเด้อบัดนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิฟงใส่ตา นี่นี่ เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวผมจะซิมเบิ่ง นี่ครับ หืมได้การนะครับพี่น้องหลังจากนั้นเอาผักลงครับพี่น้องนะครับนี่ครับหั่นผักลงไปเลยครับ เอา นี่ครับพี่น้องก็สิได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับพี่น้อง ตำป่นเห็ดฟางใส่บักกอกหอมๆเลยครับปะไปแซ่บๆน้องกันมาเลยครับ มาครับบัดนี้พี่น้องนะครับกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูตำป่นเห็ดเดียวสิพาพี่น้องมากินข้าวแลงในบัดนี้ครับพี่น้องนะครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงแต่งผักข้าวพะนามากินนำกันเด้อบัดนี้ครับพี่น้องนะครับผมได้เป็นตำป่นเห็ดฟางนะครับพี่น้องแบบย่างมานะครับโอ้ยนะครับพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บหอมนะครับพี่น้องเห็ดฟางนี่เฮามาย่างมันจะหอมนะครับกินกับหน่อไม้ต้มนะครับพี่น้องหน่อไม้ต้มมีบักเขือ มีบักมะละนะครับได้บักมะละมานำหน่อยนึงแล้วก็มีผักอย่างพี่น้องผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะมามาครับพี่น้องมาขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันนะครับผู้ใดบ่ทันกินน้ำนะครับ แต่งผักขาวพะนาวเนาะกินกันอีกแล้วโอ้ยน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหลไหลนะครับพี่น้องโอ้ยนะครับแบบ ตำใส่บักกอกเสียงหอมได้จังหน่อยหนึ่งพี่น้องคำแรกครับพี่น้องคำแรก อืม สุดยอดนะครับพี่น้องหอมบักกอกมึง ใส่บักกอกหน่อยหนึ่ง อืมครับพี่น้อง อืม เอา บะเขือ อืม อืม แซ่บครับพี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับพี่น้องอืม คุยเอาครับคุยเอาพี่น้อง อืม แค่ ได้ผักมาหลายๆอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อกันหลังเลิกงานนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> มาละมาครับคุยเลยครับ ป้าดครับ อืม สุดยอดครับพี่น้องพูดนะ อืม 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 น้ำมันต้มครับ อืม น้ำมันต้มกับหวานหวาน อืม คุยเอาแน่นะครับ อืม อืม ตัวนี้เป็นผักกาดหิน อืม หินดีขนาด อืมพูดนะ คุยเอาครับ พูดนะ อืม มะเขือครับมะเขือ พูดนะ โอ้โอ้ อืม สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บขนาด อืม <coughs> มันเป็นต้มหวานหวาน จำในบักกอกครับพี่น้อง อืม อืม อืมบักเขือ อืม อืมพี่น้อง อืมกินกับหน่อไม้นี่แซ่บพี่น้องเข้ากัน หน่อไม้สิหวานๆในจังไหนเนาะ อืมเกลืออ่อนนิดเดียว อืม จน สิเบิดครับพี่น้องแซ่บครับ อืมปุ่นนะ หน่อไม้หวานหวาน หน่อไม้ครับ ตำป่นเห็ด แซ่บขนาด อืม อืมจะข้ามพี่น้อง อืม แซ่บเอาพี่น้องอืมเอาหน่อยเบิกกัน อืม อืม เอา โอ้ยนะครับพี่น้องก็เรียบร้อยไปนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูตำป่นเห็ดฟางนะครับกินกับผักหลายๆอย่างนะครับแซ่บๆเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับหลังจากที่ผมเลิกงานมานะครับเนาะมีวิธีการเฮ็ดนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนำเนาะครับเนาะวิธีการเฮ็ดอ่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ดง่ายๆสำหรับเมนูนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับคือเก่าครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถึงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคือเก่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอติดตามชมเบิ่งเนาะนะครับว่า ผมจะเอาเมนูอีหยังมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ